สวัสดีครับอุดรธานีทีวีนะครับวันนี้ขอนำเสนอเกิดอะไรขึ้นที่บ้านพ่อจํานะครับที่บ้านหนองบัวบานนะครับก็มีเหตุการณ์ที่จะให้สมาชิกเราติดตามนะครับก็ขอเชิญสมาชิกเรารับชมได้แล้วครับ โอ้ดาบนี่ของปู้าแดงเอามาให้ปูตาอ้เอาเอาอยูส่ครับคิดด้่เสี่ฮะห้าสี่ส่วนเลยโอ้ห้าสี่ด้วสลิกับหาสี่ใช่ไหม้มันดาบคุนเพีนต้นข้างบนดาบห้าสี่มีศูนย์นะหมอ ห้ 50, 50. า,าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์แมนแมนห้าสี่ศูนย์นี่ครับนี่ก็มีอาะไรยนันดาบปูฟ้าดแดงอ๋อดาบ,ดาบมา,าให้ปูตาเอามาให้ปูตานะครับดูเอานะครับสมาชิกเราเพื่อในโชคลาภวันที่30ธันวาคมนี้นะครับเพื่อได้เลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่30ธันวาคมนี้ครับนี่ได้จาก พ่อจำนะครับขอบคุณนะมาให้พวกเราได้ชมนะครับเพร่ะหนอามะห้พ่อจำเหรอเต้บ้าเอาไปสุดซานปูเราก็เล่าเขามาเอาที่หน้าบอกเอามะหอยอยู่พี่อยู่หออยู่ห้องอยู่พี่ประเด็นเห็นหงวัวนอเม็ดเลยเนาะเห็นไหเบิ้เบิ้งแยงกันเลยตัวเบิ้งเดือดกนเลยตัวชัดเยอะชัดดีเยอะชัดเย็นีเจอะชัดยีเยอะชัด ันสีว่าเรียกกบอเมียนเพราะว่าพันเขียนไว้ในดาบยันบ่เป็นเขียนเลขยันพันเขียนตัวยันไว้ในันดวงมีดนี่ลเป็นตัวไรก่อยพอยังตัวห้าห้าสี่ศูหสี่ศววาเราบได้บอกนี่มาเขียนเรียกไม่มีมาถอดออกใเห็นห้าสี่ศูนย์ถอดมึงห่ศูนยครับันช่องครับ 540แล้วนี้เลขเกินฟูพาแดงคนเขียนไว้ในมีดที่พันหาวดปากฟูตาเนี่ยคนมาฝากฟูตาแต่มาให้เขาจำให้น้องเขาะมาให้เขาจำเอาไว้นะครับพนมาให้เขาจำเอาไว้แต่ว่าจะมีตัวเลขให้ลุดนนะครับนี่มันนี้จะมีเรียงเปียกประหลาดเดี๋ยวเราเขากับเราเคยเห็นกี่มากคือพันมาล่ำมาล่ำสบาย หลังจากปูาัดางมาล่ำมสบายแล้วก็แล้วเรียบร้อยไปแล้วเนาะบบานนี้นี่ขนาดึ่งไมาอีกบัน <c oughs> มาจากทั้งบันเสี่ยงแต่ว่าวาภาษาเำยันภาษาควมของ,งก็ฟ้อนขึ้นยกมือขึ้นร่วมร่วงกระมองเนี่ยร่วมร่วดดัวนาสารปูร่วมติ่งร่วงคนกตบบ่เคยเปลี่ยนเ,นเนนทียก็เลน พอจำเดียวเห็นก็เลยแลนขมหาว่าเปนเล่าผิวมิยังเนาะเป็นเจ่าล่าเป็นเป็นว่าข้อด้วดีนห้องก็ยกแขนขึ้นร่มร่มใครจ <dairy S 1> <hash S 2> <catal> ่หอมมันออกขึ้นบานนดี้ก็เลยมาเบิงมาบอกมาอย่างนี้เลาบันปูนมาเขาในือหลังบันเขาในือหลังพอจำว่าเพ็รบุตรถือตองยังอ่ะมาบออภาษาขมิญเต่าเว่าภาษาขมินภาษาความเต่าอย่างนี้ละ ผ ing, ูร like ัฐ well, ส so, so, yeah, so, oh, so, ันดานวาสุก็มาเกียงแทงสิละผู้สั่งสอนผู้ผู้ห้องถึงผู้มาเขาใน้หลังผู้ห้องกันเลยผู้มา่อย่งไรก็มาเกียงมาเห็ดอย่างไรเกียงหน่คือบอกคาราชเจ้าที่จทนะพวกไม้คือบอกข้าราจําจำยังสละโอ้ยมาเบิ่งหันอนหมูกูพูดชิ่เนาะคนกระตักใก่บัสซุมาฟันน้ำกันรวมแล้วก็มองร่มทั้งกินเมีย ันก็นเลยมาว้าไห้ยปูเอ้ยหลังจากปูออกแล้วก็เลยมาว้าไหอยกระเซ้าพันปิดถิ่มในรั่ำตออีกคือเกาปูมาเขา่าปูเล่าบ,บ,บ,บ่มาก้นแบบวา่ามาเบอกภาษาอย่างเช่เราอี่นะนคือมาลบดูเราหัวใหมา่ครับตะวันหลาบขาดหยาได้วันย่อมหนกร้านโมจากยังบนกระบ้าไป <c oughs> ก็เป็นแต่ละตัวนาอยู่ดอกแต่เศร้าเราเราเพรเป็นทั้งดอกล้าปูกเพราเจ้าแกนไนหรืออย่างนีก็เป็นเรื่องแปลกเนี่ยม่ก็เห็นเห็นเนาะครับครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อให้ท่านสมาชิกได้รับฟังความแปลกประหลาดของที่ดอนปู่ตานะครับวันนี้ครับขอบพระคุณพ่อมากครับผมครับสวัสดีครับพ่อ พ้นมากกิดบริการผู้ใดเปลี่ยนยังหอกเนาะแต่ว่ามันกัเปลนมากจริงนเพราะว่าภูกันเล่าสีมาาเขาล่างเล่าสีบวกครับมันมีเรื่องจะเปลี่ยนเขสีม้าเขามีนิดลยานเท่หลทัง้งสามทั้งศูนย์สามทั้ง เจ็ดอได้บะได้ได้ยังไงเป็นผู้บอกคนสักครั้งเนาะไม่นอนกัไดเห็นวัได้สามซุนหาบอกเนาะมสามซุนหัวที่มันซุนสามนี่นอนดีเขาบอม่าขอข้อมหาแม่ไก่กับอตอบบอกอามมาไดเล็กตัวใดมือนี่พ่นไหงอีกได้นี่ะนี่ได้พ่นผู้หาเดียงพ่นมากล่ำอยู่นี่เราไม่ต้องยังหันพ่นไหหัวหัวซอไม่ยังหัวหซยังเลือ เปลี่ยนหาซีเนไร้เปลี่ยนหาเปลี่ยนหาศูนย์หศูตัวปอนี่บ๊อบมอมแปดเราก็สิว่าเป็นจุนเราก็ปุ้นนี่พนวาเขียนมสองมันล้่อยู่นี่มันล่มูบางมื่องอยู่นี่มั้ำ่อยู่นี่ล้ำ่นี่เราก็เปล่ยนั่อีกม่ก่นีบ๊บบางงหามีคนหลายๆเขาม่เมหลังุ่นเมฆหลังไหนเขาบอกแปลหกสามก็เปลี่ยนอะไรจังเลยแล้วนะแ พันธิกับว่าอีก้งก็ไเมื่อพันธิกับมาบอกกานี่ไม่้งสันห่านี่คือหามีแล้วเลี้ยงคือหามาแล้วพุ่ใหม่เจ้ก้อน็อไรแบกนี่จ้าก้อนให้ยหายซ้ำมากเจ้าก้อนงวดงวดที่หลอกซุ่นจามพันธหยซ้สอีกอย่งไแจวแม่แก้ซยนใกล้เมือสิวาพนมาบอกอีกนึงไม่นะอนาดีดีลูกเล้านะวันี้พ่นมาหาตัวเดียบบันใกล้เมื่อสิว่ามาให้อีกตนึ่งพุใหม่ ใหญบัานมันผมว่าเขาคนก็เรียกปูบัานเขาวางังไงครับฮะเขาไปงยังไงเล่าซื้ออยังก่อนเขาตรงกันต้อสชนะความหมายจะก้อนนะหมวดก้อนมันบ้างหมวดก้อนตรงกันเล่าเล่าสีโท่บอกเลขไอ้เมื่อดรามเมื่อดูบรรทัยเห็ยนพันไทยไทยน้ำพันก้อนแต่ไหมพันไปเขียนไว้ด่อนปูแล้วล่ะไปรัำอยู่พันอยู่ที่เขียนคนหลายหลางหันเขียนตัวเดียวกันแต่ว่ามีครูฟ้อมใช่ไหมว่าบมันพูดตัวหา อันนี้จะว่าตัวนี้เป็นแบบเดียวกันมดอ่าะพ่อ,ะองหังที่ตอนนีวนบางหันได้ทั้งหมดทั้งหลางตีพอส่วนสามกับอยียงก่อน,นเนาะกับสุดเกินสุด,สดอ่าเกนสใส่ไข่คร,ครับนี่ก็คือโชคลาภนะครับดูเองนะครับ <c oughs> มีอักขระยันนะครับมีตัวอักษรย่อให้ด้วยนะครับปออ,อสอครับ <c oughs> วันนี้ก็เต่าให้โชคนะครับเต่าปลาโชคดูนะครับเป็นเล่ตัวไหนลองดูเอาเองนะครับลองดูเอานะครับเผื่อได้โชคจากปู่นะปู <c> ่ <oughs> ปู่มาอยู่นี่นะครับปู่อยู่เอานะครับขอเลขจากปู่นะวันไหนให้ปู่ให้โชคลองดูเป็นเลขตัวไหนปู่ถ้าเป็นปหอออสก็ขอให้ปู่ ประบกงมอยให้หน่อยครับประมอยให้หน่อยพหอสอให้ไหมครับปูหอสอแปดแปดห้าแ้สมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะครับพหอสอนะครับพหอสอ ngan ki boleh kan